ดอกเพิ่นงามงามเด้ สีม่วง ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆ บ่ยาวเด้ ส่ำนี่ล่ะ <laughs> แต่งาม ออกมางาม จะขึ้นเป็นหมู่ เป็นกลุ่มอยู่ ขึ้นซุปี พอๆ กันกับอันดอกอันหยดหิมะ ขึ้นซุปี แต่ว่าขึ้นสั้นๆ ถ้าแดดแฮงๆ ลาวก็ตายเนาะ ลาวบ่อยู่ เป็นขึ้นเฉพาะช่วงหิมะออก บ่แม่น ช่วงหิมะละลาย โอ้ นี่ก็ได้ ขึ้นช่วงหิมะละลาย อันใหม่ๆ เพิ่นก็จะขึ้นแบบนี้ อากาศมันก็จะเย็นอยู่เด้ อากาศมันเย็น เบิ่ง ต้นน้อยๆ จะพอสองข้อมือบ่นี่ ประมาณนี้แหละ แต่งาม ขึ้นซุปี แต่ว่าอันนั้นหม่องมีอันเชื้อมีอัน เอิ้นว่าจั่งใด มีพันธุ์เพิ่นเด้ มันต้องอีขึ้น เมื่อคืนนี่หิมะตกเนาะ เบิ่ง สมองเงาอัน คือแม่คะนิงเฮานั่นแหม บ้านเฮาน่ะ เป็นคือแม่คะนิง นี่ หม่องใดเป็นเงาเป็นหยังมันก็จั่งอยู่ มันนี่ละลายหมดแล้วนี่ หิมะยังอยู่ ดอกหยดหิมะ <laughs> ดอกหยดหิมะ ถืกหิมะหยดใส่ โอ้ย เหี่ยวแตบแซบเด้ บ่แม่นเหี่ยวดอก ลาวคอตกเนาะ อันนี้เริ่มบาน ลาวเริ่มบาน แต่ตอนนั้นเป็นดอกจูมงามงาม งาม ดอกไม้ตามธรรมชาติเนาะ จักหน่อยแดดแฮงๆ ก็พากันไปหมดแล้วเด้อนี่ แต่ว่าขึ้นซุปีหลังหิมะละลายใหม่ๆ เบิ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย อากาศมันหนาว จักหน่อยละ เดี๋ยวดอกอื่นก็ ดอกไม้อื่นก็สิเข้ามา เริ่มเข้ามา เริ่มเกิด นี่ อันนี้มันเป็นต้นบลูแบร์ใหญ่ แต่ว่าช่วงหน้าร้อนพุ้นละมันจั่งสิขึ้น เป็นหมากเป็นหยังให้ มาถ่ายให้เบิ่งใหม่